สวัสดีครับ วันนี้กับผมมนัญชัย ไท ยวน ตอนนี้ก็มาอยู่ ที่เขางูนะครับ เขางูก็อำเภอเมืองนะจังหวัดราชบุรี วันนี้ก็ขับรถล่อง วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์มกรา จันทร์ที่สัปดาห์ที่2จำวันบ่ได้ ทางที่ข้างหลังผมนี่ก็เป็น พระพุทธฉายนะครับ กิ่งไม้บัง ไม้บังนะครับ ตั้งหลังพุ่นก็เป็นเขางู เหมือนจะได้ขับรถ หัวเท้า <laughs> อีซูเอลซีล้อเกียร์มือ ออกมาล่อง นี่กำลังจะ ขับไป ล่างรถมา เดี๋ยวมันก็ปิกแล้วกลับ ครับผม ก็คงจะตะเอียแล้วกัน ใส่วันนี้ใส่ฝาตบไปไหมฝาตบอีซูซูฟาเตอร์นี่ อันล้อหน้านี่บ่ค่อยเลื่อม ล้อหลังนี่เลื่อมดิพอได้อยู่ มือสั่นน้อยนึงขออภัย ก็ <sighs> ดีใจวันนี้ ก็เมินๆขับออกมาทีนึงครับ ต่อยังไม่ได้เปลี่ยนเจอเลยต่อที่นี่มัน ไผ่ขับรถตัวมาตั้งหลังนี่ มันนึงมันจะ เข้า ควันมันจะเข้าตีเข้าหน้า เพราะฉะนั้นก็ยังต้องเปลี่ยนไอ้ทะเบียนนี่ก็ยังไม่ได้ติดเลย ครับ ก็ คงจะตะเอียแล้วกันนะ เดี๋ยวดูกระบะหน่อยนึง นี่ ช่างตีเขาล่างรถนั่นก็ ล่างคือนะ ที่แรกมาจะดูบะบุงใบมุงใบไม้ คงจะตะเอียแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าก็คงจะขับรถออกมาล่องแหม นะครับ ที่ใดก็ฝากติดตามใน YouTube และก็ทาง ช่องทางที่ติดต่อกันได้นะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้ในการอนุรักษ์ รถเก่านะเพราะว่ารุ่นนี้น้อยคนน้อยน้อยวันยิ่งน้อยคัน บ่มีคนอนุรักษ์ไว้นะ คงจะตะเอียนนะครับครับผมสวัสดีครับจากกับผมมนัญชัย ไท ยวน